ดูแลรีสอร์ทที่เชียงใหม่แบบประสบการณ์เป็นศูนย์ EP ที่ หกสิบสี่ คลิปนี้เป็น vlog การทำงานหนึ่งวันในรีสอร์ทนะคะ วันนี้เนี่ยหล้าทำถั่วเน่ากินเองนะ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะว่าเขาทำถั่วเน่ากันแบบนี้แปลกดี กลิ่นถั่วเน่านี่ก็มีเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ ปุ่นยังกินไม่เป็นนะ แล้วก็ตกท้ายวันนะคะ ก็ทำอาหารเสิร์ฟลูกค้านะ บรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เช้าวันนี้นะคะ อากาศที่ Chertarn Homestay เนี่ยอากาศดีแล้วก็แดดสดใสนะคะ แต่อากาศช่วงเช้าเนี่ยเย็นมากๆเลยนะ เมื่อคืนปุ่นก็ไม่ได้นอนเปิดแอร์หรือว่าเปิดพัดลมเลยเพราะว่าอากาศเย็นมาก ตื่นเช้ามาก็ขอเก็บภาพบรรยากาศสดชื่นรอบๆรีสอร์ทให้ทุกคนได้ดูกันซะหน่อยนะคะ มาฟังเสียงน้ำไหลเราชื่นใจฮิวใจมากๆเลย จากที่ลูกค้าเมื่อคืนเช็คเอาท์ออกไปแล้วนะคะ ก็เตรียมทำความสะอาดห้องเพื่อต้อนรับลูกค้ารายใหม่เข้ามานะหลังจากที่เสร็จงานเนี่ยปุ่นก็จะมานั่งกินกาแฟในช่วงเช้านะคะ อากาศดีๆแบบนี้นะ ได้กาแฟร้อนๆสักแก้วนั่งจิบกาแฟไปดูวิวไปนะคะ บอกเลยว่าโอ้ยสดชื่นมากค่ะ งานในรีสอร์ทนะคะ มันก็จะยุ่งเป็นช่วงเวลาเนอะก็คือช่วงเช้าทำกับข้าวให้ลูกค้า ลูกค้าเช็คเอาท์เก็บห้อง แล้วก็จะมีช่วงว่างอยู่แป๊บนึงรอลูกค้าชุดใหม่เข้ามานะ วันนี้นะคะก็เห็นหล้าเนี่ยเอาถั่วที่หมักไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมาทำเป็นถั่วเน่านะ อย่าบอกว่ากลิ่นเนี่ยสมชื่อจริงๆนะคะ คือปุ่นไม่คุ้นกับอาหารประเภทนี้นะ ปุ่นว่ามันน่าจะอารมณ์เดียวกับนัตโตะนะ ซึ่งปุ่นก็ไม่เคยได้กลิ่นหรือเคยกินนัตโตะนะ แต่ว่ากลิ่นก็ค่อนข้างมีเอกลักษณ์นะคะ หล้าก็จะเอาถั่วที่หมักไว้แล้วเนี่ยมาปั่นให้ละเอียดแบบนี้เลยนะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเอาไปทำให้เป็นแผ่นแบนๆแบบนี้ แล้วก็ตากแดดเอาไว้นะ เพื่อพร้อมในการเอาไปทำกับข้าวนะ ระหว่างที่น้องยังไม่แห้งเนี่ยกลิ่นก็ <laughs> กลิ่นมาดามหอมชื่นใจมากๆเลยนะคะ แต่เคยถามหล้านะรสชาติมันประมาณไหนหล้าก็บอกว่ามันมันมันนัวๆเนอะก็ไม่แน่ใจนะคะว่าคล้ายกับถั่วเน่าของทางเหนือที่เขาเอาไปทำอาหารกันหรือเปล่าเนอะแต่ก็น่าจะคล้ายกันนะ หลังจากนั้นนะคะก็มานั่งเล่นกับสีทองซะหน่อย ก็เป็นอะไรที่ฮิวใจในแต่ละวันมากๆเลยนะคะ นั่งเล่นกับน้องเนี่ยบอกเลยว่าไม่เหงาเลยนะ สนุกมากๆ พอตกช่วงบ่ายนะคะในแต่ละวันเนี่ยก็จะต้องมีการถามลูกค้านะว่าจะรับหมูกระทะหรือว่าชาบูไหมอันนี้จะเป็นอะไรที่เราจะต้องเตรียมไว้ล่วงหน้านะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลาในการเตรียมนะ ก็จะทำการแรปนะคะ อาหารแต่ละอย่างที่จะไปเสิร์ฟลูกค้านะ เพื่อความสดใหม่แล้วก็สะอาดอย่างน้ำจิ้มทุกถ้วยเนี่ยหรือว่าตัวเนื้อสัตว์เนี่ยเราก็จะต้องแรปไว้ให้เรียบร้อยให้สะอาดนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้ทันทีนะ วันนี้ภาพบรรยากาศการทำงานในรีสอร์ทเนี่ยก็จะหนักไปทางในครัวหน่อยนะคะ เพราะว่าลูกค้ามีสั่งอาหารหลายอย่างนะ อย่างเช่นเวลาบางทีลูกค้าเช็คอินเข้ามาแล้วเขายังไม่ได้ทานอาหาร ก็จะมีสั่งพวกของทานเล่น หรือว่าอาหารจานเดียวบ้างนะคะ ซึ่งเมนูขายดีในรีสอร์ทก็จะเป็นพวกปีกไก่ทอดเฟรนช์ฟรายอะไรแบบนี้นะคะ ที่แบบว่าเป็นของทานเล่นทานกับแกล้มอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ บรรยากาศการทำงานตอนที่แบบว่าลูกค้าสั่งอาหารพร้อมๆกันเนี่ยมันก็จะมีความยุ่งๆประมาณนี้นะคะ ก็ช่วยๆกันคนละไม้คนละมือเนาะมันก็จะทำให้งานเนี่ยมันเสร็จไวแล้วก็เสิร์ฟลูกค้าได้ทันเวลาอะไรแบบนี้นะ งานในครัวนะคะ จริงๆมันก็เป็นอะไรที่ทำซ้ำๆวนๆไปในแต่ละวันนะ แต่ก็เป็นอะไรที่ยุ่งเหมือนกันนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะเวลาลูกค้ามาเป็นกลุ่มเนี่ยก็จะทำให้แบบว่ายุ่งมากเลยนะในครัว เพราะว่าลูกค้าจะสั่งอาหารพร้อมกันหลายจานหลายอย่างนะ ถึงจะยุ่งๆแต่ก็เป็นอะไรที่สนุกดีนะคะ แล้วตกมื้อเย็นเนี่ยล่าก็ทำกับข้าวนะ ก็มาดูว่าเมนูวันนี้คืออะไรมีมะเขือเทศนะ แล้วก็น่าจะมีถั่วเน่าในวันนี้ด้วยที่ตากไว้นะคะ ก็เอามาทำกับข้าวนะ ก็จะเป็นผัดมะเขือเทศหรือน้ำพริกอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ ปุ่นชอบดูล่าทำกับข้าวมากเลยนะคะ เพราะว่าล่าเนี่ยจะ create เมนูแต่ละวันไม่ซ้ำกันเลยนะ ก็นับถือในการคิดเมนูสร้างสรรค์มากๆเลยนะคะ แล้วก็อาหารที่ล่าทำนี่ก็ออกมาหน้าตาดูดีน่ากินทีเดียวนะ อย่างวันนี้ก็เป็นผัดมะเขือเทศใส่พริกอะไรแบบเนี้ยเออแปลกดีเนาะ ตกช่วงค่ำนะคะ บางทีลูกค้าเขาก็จะทยอยสั่งอาหารเพิ่มนะ เราก็จะคอยเตรียมจนกระทั่งครัวปิดนะคะ ประมาณสองทุ่มเนอะซึ่งมันก็จะยุ่งๆหน่อยนะคะ ช่วงเย็นเนี่ยเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ลูกค้าทานอาหารกันนะ ปุ่นก็จะเข้ามาช่วยน้องๆนะคะ ว่ามีอะไรมากน้อยอย่างเช่นช่วยเสิร์ฟหรือว่าช่วยจัดจานอะไรแบบเนี้ยเพื่อให้งานเนี่ยมันเสร็จไวนะคะ เป็นไงคะกะเพราที่นี่ผัดแบบแห้งๆเลยนะ แล้วก็เป็นเมนูขายดีของที่นี่ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหมูกระเทียมนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีของที่นี่เหมือนกันค่ะ หลังจากที่ครัวปิดแล้วนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ว่างละต่างคนต่างก็ไปอาบน้ำเตรียมขึ้นนอนนะคะ ก็บรรยากาศการทำงานในหนึ่งวันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนเป็นอีกหนึ่งวันในการทำงานที่ราบรื่นดี แล้วก็สนุกดีนะคะ มีอะไรให้ต้องเรียนรู้ทุกๆวันจริงๆนะ บอกเลยว่าการทำรีสอร์ทเนี่ยค่อนข้างท้าทายสำหรับปุ่นเหมือนกันนะ แต่ก็สนุกมากๆเลยค่ะ ส่วนตอนหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังใจให้ปุ่นด้วยนะ